อยากกินไข่พะโล้แกงเทโพก็มี กุ้งผัดกาลำปีกล้วยบดชีข้าวตังข้าวตู ไก่ผัดผักคะน้าน้ำพริกแมงดาปลาทู ไข่ยัดไส้ใส่หมูปลาดุกฟูน่ากินน่ากินกับข้าววันนี้น่ากินใช่ไหม มามาไวๆมากินข้าวกัน กับข้าววันนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชาการงานอาชีพค่ะ ดูจากรูปภาพนะคะที่ teacher นำมาประกอบการสอนในวันนี้แล้วนะคะ ก็น่าจะทำให้เด็กๆทุกคนรู้สึกหิวแน่ๆเลยนะคะอ่าวันนี้นะคะ เรื่องที่จะนำมาสอนนั่นก็คือหน่วยที่สามนะคะ อาหารและโภชนาการนั่นเองค่ะ teacher ก็เลยมีรูปภาพอาหารมายั่วๆจ้า วันนี้นะคะก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันในเรื่อง ผักและผลไม้นั่นเองที่เรารับประทานกันเข้าไปทุกวันนะคะ แต่เอ๊ะก่อนที่เราจะรับประทานกันเข้าไปเนี่ย เรารู้หรือไม่ว่าผักชนิดใดนะที่ไม่ต้องล้างก่อนปอกเปลือก เอ๊ะเราผักชนิดใดที่เราจะต้องล้างก่อนที่เราจะปอกเปลือก วันนี้เราก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันค่ะ รวมถึงวิธีการล้างผักและผลไม้ด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วันนี้เราจะพูดถึงอาหารและโภชนาการค่ะ ซึ่งมีอยู่สองเรื่อง คือเรื่องการล้างผักและผลไม้ และการจัดเตรียมผักและผลไม้ค่ะ อย่างที่นักเรียนทราบกันดีนะคะ ว่าผักและผลไม้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เพราะในผักและผลไม้มีทั้งวิตามินและเกลือแร่ใช่ไหมคะ ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง สามารถทำงานได้ตามปกติ และยังช่วยให้เราขับถ่ายสะดวกด้วยใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะนำผักและผลไม้มารับประทาน หรือนำมาประกอบอาหาร นักเรียนจะต้องทำยังไงก่อนคะ ถูกต้องเลยค่ะ นักเรียนจะต้องนำผักและผลไม้มาล้างก่อนรับประทานทุกครั้งนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างผลไม้ที่ไม่ต้องล้างก่อนปอกเปลือกค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น ไปดูพร้อมกันเลยค่ะนักเรียน ผลไม้ที่ไม่ต้องล้างก่อนปอกเปลือก มีทุเรียน ขนุน สับปะรด มะพร้าวอ่อน ส้มโอ และกล้วยหอมค่ะ ส่วนผลไม้ที่นักเรียนจะต้องล้างก่อนรับประทาน หรือล้างก่อนปอกเปลือก มีองุ่น ชมพู่ สาลี่ แอปเปิ้ล ส้ม ฝรั่ง สตรอเบอรี่ มะม่วง และมะละกอค่ะ ต่อไปเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างผักและผลไม้กันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผักหรือผลไม้ที่จะล้าง สอง กะละมังสำหรับใส่น้ำ สาม กระจาดมีรูหรือมีช่อง สี่ ถาดเล็กหรือจานที่ใช้ใส่ผักหรือผลไม้ที่ล้างแล้วค่ะ และต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนไปดูวิดีโอวิธีการล้างผักนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะนักเรียน
แน่ใจแล้วเหรอว่าผักในมือปลอดภัยว่าจะหยิบเข้าปาก ลุกเถอะครับแล้วเดินไปเปิดก๊อกน้ำ ก็เปิดเบาๆก็ได้ แล้วถูผักผ่านน้ำไหลแบบนั้นแหละครับถูไปเลยสองนาทีวิธีนี้นอกจากช่วยกำจัดสิ่งสกปรกยังลดสารพิษได้ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เชียวนะแค่นี้จะกินผักเยอะแค่ไหนก็อุ่นใจ สบายสบาย เดี๋ยวก่อนรู้ไหมว่ากวางตุ้งมีสารพิษตกค้างเกินมาตรฐานรวมไปถึงพริกดอกกระหล่ำคะน้ามะเขือเทศนี่ก็ด้วยแต่ไม่ต้องห่วงถ้าคุณมีน้ำส้มสายชู เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ใส่ในนั้นต้องเทในนี้น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสะอาดสี่ลิตรกวางตุ้งตัดส่วนที่กินไม่ได้ทิ้งไปและคลี่ออกเป็นใบๆดอกกระหล่ำตัดใบออกแล้วหั่นออกเป็นชิ้นเล็กๆ มะเขือเทศเด็ดขั้วทิ้งแล้วใส่ลงไปทั้งลูกแบบนั้นแหละแช่ทิ้งไว้สิบห้านาทีกรดจากน้ำส้มสายชูจะช่วยลดสารพิษถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอครบเวลาก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดจะทำสลัดหรือว่าแกงจืดก็สะอาดปลอดภัยชัวร์อ่ะมาแถมอีกวิธีสำหรับคุณพ่อค้าแม่ค้าล้างผักด้วยเบกกิ้งโซดา โรยไปเลยแค่ครึ่งช้อนโต๊ะในน้ำสะอาดสิบลิตรกะหล่ำปีเด็ดใบด้านนอกทิ้งไปแล้วหั่นออกเป็นสี่ส่วน วิธีนี้เหมาะกับการล้างผักจำนวนเยอะๆเยอะอีกเยอะได้กว่านี้อีกเมื่อเยอะจนพอใจแล้วก็แช่ไว้สิบห้านาทีจะลดสารพิษได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผักสะอาดปลอดภัยคนขายสบายใจลูกค้าก็แฮปปี้ ด้วยความปรารถนาดีจากครัว ดอทโค
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ชมวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการล้างผักไปแล้ว นักเรียนจะเห็นได้ว่าการล้างผักและผลไม้นอกจากจะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกแล้ว ยังช่วยลดสารพิษที่มีในผักผลไม้ด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนวิธีการล้างผักและผลไม้อีกครั้งนะคะ วิธีการล้างผักและผลไม้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง วางผักหรือผลไม้ที่จะล้างลงในกะละมังที่มีน้ำสะอาดค่ะ สอง ล้างผักหรือผลไม้โดยถูผิวหรือเปลือกเบาๆให้ทั่ว ส่วนผักที่เป็นใบนักเรียนต้องเด็ดออกล้างทีละใบนะคะ สาม วางผักหรือผลไม้ที่ล้างเสร็จแล้วลงในกระจาดที่มีรูหรือช่องเล็กๆ แล้วผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ สี่ จัดวางผักหรือผลไม้ในถาดหรือจานเพื่อเตรียมรับประทานสดหรือนำไปประกอบอาหารค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการจัดเตรียมผักและผลไม้นะคะ สำหรับการจัดเตรียมผักและผลไม้มีวัสดุและอุปกรณ์ที่สำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง ถาด ใช้ใส่ผักและผลไม้ที่ยังไม่ได้หั่น สอง จาน ใช้ใส่ผักและผลไม้ที่หั่นหรือปอกเปลือกแล้ว สาม มีด ใช้ปอกเปลือก หั่นผักและผลไม้ สี่ เขียง ใช้รองรับผักและผลไม้ขณะหั่นค่ะ และต่อไปเรามาดูวิธีการจัดเตรียมผักและผลไม้กันนะคะ การจัดเตรียมผักและผลไม้มีหลายวิธีค่ะ แล้วแต่ลักษณะของผักและผลไม้ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะนักเรียน หนึ่ง เด็ดผักเป็นใบ เป็นช่อ หรือเป็นท่อน เช่น ผักชี เด็ดเป็นใบ หรือเป็นช่อ เตรียมไว้โรยหน้าอาหาร ส่วนผักบุ้ง เด็ดเป็นท่อน เตรียมไว้สำหรับผัดค่ะ สอง หั่นเป็นท่อน หั่นตามขวาง หรือหั่นรูปแบบต่างๆ เช่น คะน้า ถั่วฝักยาว หั่นเป็นท่อนเตรียมไว้สำหรับผัด ส่วนแตงกวาและมะเขือเทศ หั่นตามขวางเป็นชิ้น เตรียมไว้ตกแต่งอาหารหรือรับประทานสดค่ะ สาม จัดผักที่หั่นแล้วในจาน เพื่อใช้รับประทานสด หรือนำผักไปต้ม แล้วจึงจัดวางในจาน เพื่อรับประทานกับน้ำพริก โดยแยกผักแต่ละชนิด แล้วจัดวางเป็นกลุ่มๆ ในจานเดียวกัน แล้วสลับสีให้สวยงามนะคะ สี่ ผลไม้ที่ล้างสะอาดแล้ว นำมาแยกเป็นกลุ่มตามความสูง จากนั้นจัดวางรวมกัน โดยให้ผลไม้ที่เตี้ยกว่าอยู่ด้านหน้า ส่วนผลไม้ที่สูงกว่าอยู่ด้านหลัง แล้ววางสลับสีให้สวยงามนะคะ เป็นไงคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วในวันนี้ ในเรื่องของการล้างผักและผลไม้ รวมทั้งวิธีการจัดเตรียมผักและผลไม้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มาเรียนรู้นะคะในเรื่องของผักผลไม้นะคะ ผักชนิดใดบ้างเอ่ยที่เราไม่ต้องล้างก่อนปอกเปลือกนะคะ อย่างเช่นพวกทุเรียนนะคะ ไม่ต้องล้างก่อนปอกเปลือกมะพร้าวนะคะ และผลไม้ชนิดใดนะคะ หรือผักชนิดใดที่เราควรจะต้องล้างนะคะ ก็อย่างเช่นมะเขือเทศนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ผลไม้ประเภทที่มีเปลือกบางนั่นเองนะคะ ที่เราควรที่จะล้างก่อนนำมารับประทานค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีการล้างผักและผลไม้ไปแล้วก็หวังว่าจะนำไปใช้นะคะในชีวิตประจำวันสามารถเป็นลูกมือนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองในการช่วยล้างผักผลไม้ก่อนที่จะนำมารับประทานหรือปรุงอาหารค่ะ และการบ้านในวันนี้นะคะ teacher ก็อยากให้เด็กๆนะคะ แบ่งนะคะออกมาอย่างละ สาม ชนิดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือผักหรือผลไม้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องล้างก่อนปอกเปลือกนะคะ บอกมา สาม ชนิดค่ะ และผักผลไม้ชนิดใดเอ่ยที่เราควรที่จะล้างก่อนปอกเปลือกนะคะ teacher ก็ขอฝากการบ้านไว้ สอง ข้อด้วยกันนะคะสำหรับคลิปเรียนออนไลน์ในวันนี้ และคลิปหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอาหารที่มีประโยชน์เป็นอย่างไรและไม่มีประโยชน์เป็นอย่างไรค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อยากกินไข่พะโล้แกงเทโพก็มี กุ้งผัดกาลำปีกล้วยบดชีข้าวตังข้าวตู ไก่ผัดผักคะน้า